หาม้ากูก่อน กูจอดม้ากูไว้ไหนวะเนี่ย <laughs> ตายแล้ว มันยังไม่เป็นม้าเราเป็นทางการด้วยตายแล้วหวังว่ามันคงไม่หายไปนะ แล้วเราโหลด save บ่อยด้วยแต่คิดว่าไม่มีปัญหานะ ถ้าโหลด save บ่อยๆ มันก็ยังน่าจะยังอยู่ได้ มันก็ยังน่าจะไม่หายไป นี่ไงเราเจอม้าเราละ <laughs> โอ้ยม้าของฉัน สวัสดีครับผมเพื่อนๆ แล้ววันนี้ผมเกมจาก Godlikegames นะครับผม และวันนี้เราจะมาเล่นเกม The Legend of Zelda Breath of the Wild Master Mode ใน Nintendo Switch นะครับผม โอ้และเราสัญญาครับว่าเราจะเล่นกันได้ครบทั้ง 100% และตอนที่แล้วนะครับผมเราได้เก็บ Great Plateau ได้ทั้ง 100% เลยนะครับผมลองไปหาดูนะครับผมในอยู่ในแถวแถวหน้าผมนี่แหละมั้งลองไปดูกันนะครับผมในภารกิจนี้ครับผมเราจะไปหาอิมป้านะครับผมโดยเราจะไม่ขับ เราจะขี่ม้าครับผมแต่ว่าอย่างที่ลุงเขาเคยบอกไว้ว่าที่เนี่ย Great Plateau เนี่ยนะครับผมเป็นที่ปลีกวิเวกนะครับผมไม่มีทางลงไปได้นะครับผม
Flashback.
ข้ารู้ว่าเจ้าจะต้องพูดอย่างนั้น เราอยู่บนที่ราบสูงที่ล้อมรอบด้วยเหวสูงชันและไม่มีทางลงไปได้ไม่มีทางลงไปได้ได้
End of flashback.
คือถ้าเป็นเราเองอะ เราลงไปเราใช้ล่มล่อนลงไปได้แต่ถ้าเรามีม้าล่ะ เราจะลงไปยังไงวะ <laughs> ไปครับผมมีทางครับผมคือบน Great Plateau เนี้ยจะไม่มีม้าให้เราขี่แน่นอนแต่ถ้าเราเกิดใช้ amiibo แล้วมีม้าขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมให้เรามาที่ทางนี้นะครับผมเราไปที่นี่กันเลยดีกว่า โดยขั้นแรกนะครับผมเราเอาพาม้านะครับผมมาที่กระท่อมของคุณลุงนะครับผมแล้วเรามาทางนี้นะครับมันอาจจะผ่านทาง ลังโบโคบินนะครับผมแต่ไม่เป็นอะไรครับผมพวกนี้ค่อนข้างอ่อนนะครับผมอ่อนแอมาก แล้วก็จะมีเป็นร่องนะครับผมเป็นร่องเข่านะครับผม อันนี้นะครับผม และเราก็จะพยายามพาม้าลงไปได้อย่าง อาจจะขรุขระนิดนึงเนาะแต่ว่ารับรองว่าลงไปไม่เจ็บไม่ไข้แน่นอนครับผมโอเคเรากดปุ่มZL นะครับผมเพื่อที่จะทำให้ม้าเรา เดินแบบแปลกๆ <laughs> มันคือวิธีอะไรเป็นวิธีที่ม้าเขาจะเต้นเหรอแล้วเราก็เดินลงไปข้างล่างนะครับ โอ้ยตกไปตายไหมลูกโอ้ยไม่เป็นไรครับผมลูกกูไม่เป็นไรบอกแล้วมันลงไปได้ โอเคแล้วเราก็กด ZL แล้วครับผมแล้วก็ กดไปทางซ้ายหน่อย แล้วลองก็ลงได้แน่นอน ลงไปสิเร็วๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เราทำมาหลายรอบแล้วเราทำมาหลายรอบแล้ว โอเค ไปไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะ แต่เมื่อกี้ลงมาเสียงแบบ เสียงน่ากลัวมากถ้าเกิดเราเอาม้าลงจาก Great Plateau ได้อย่างปลอดภัยนะครับผมก่อนที่จะไปนะครับเราเอา หาพวกค้อนอะไรอย่างนี้มาตีแร่เนี่ยครับผมตรงนี้ตีแร่ให้แตกนะครับผม แล้วก็เอาแร่ข้างในเนี่ยครับโอ้ยเฮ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 ้ยถ้าทำ front flip อย่างนี้ไม่ได้นะพ่อหนุ่มนะ ไปเราไปกันเถอะเราไปกันที่คุณลุงนะครับผมได้บอกไว้นะครับผม เขาได้ mark จุดเอาไว้ให้เราแล้ว ในซากปรักหักพังเนี้ยครับผม มันจะมีสิ่งที่ล้ำค่านั้นอยู่นะครับผม ใกล้ๆนั่นเองนะครับผม ตรงแถวๆนี้นะครับผม มันน่าจะมีสมุดอยู่เล่มหนึ่งอึ๊บ แล้วก็มีสมบัติอันนี้ครับผมเอาดึงออกก่อน อึ๊บนี่ สมบัติที่ฝังไว้เป็น amber อีกแล้ว แล้วก็เป็นสมุดตรงนี้นะครับผม จะมีข้อมูลเกี่ยวกับ DLC นะครับผม เป็นพวก EX ทั้งหลายนะครับที่เห็น ขึ้นมาหลังจากที่เราพิชิต Great Plateau ไปได้นะครับผม เรามาอ่านกันหน่อยดีกว่าครับผม หนังสือเล่มนี้อยู่แถวนี้มาตลอดเลยเหรอ เราอ่านดิซิอ่านหน้าแรก
ฉันได้ซ่อนของล้ำค่าทั้งแปดที่ฉันขโมยมาจาก ปราสาทไฮรูลงในหีบสมบัติ และได้บันทึกบริเวณที่ฉันฝังมันลงไป มิสโก้ หน้ากากโบราณอยู่ใต้ที่ที่รวมพลทหาร จากตรงนั้นจะเห็นห้วงน้ำจากทะเลสาบโคโลโมะ ชุดสีเขียวของผู้ที่หวังจะเป็นนางฟ้านั้นอยู่ใต้ซากปรักของทุ่งไฮรูล หาชิ้นส่วนเหล่านั้นได้จากที่ที่เคยมีการแลกเปลี่ยนการค้ากันอย่างรุ่งเรือง บริเวณที่คนบาปถูกคุมขัง และในหมู่บ้านเก่าใกล้ๆกับไร่สวนที่คนส่วนใหญ่จะมารวมตัวกัน เจ้าหญิงแห่งเมืองทไวไลท์ที่เคยมีตำนานเล่าขานกับวีรบุรุษแห่งทไวไลท์ หมวกยอดของเธอหาได้จากวิหารเก่าที่น้ำจากแม่น้ำเรเจนเซียไหลท่วม ชุดเกราะของแฟนทอมผู้น่าเกรงขาม ที่แม้แต่วีรบุรุษยังต้องกลัว ถูกเก็บซ่อนในซากปรักของทุ่งไฮรูล หาชิ้นส่วนเหล่านี้ได้จากบริเวณสนามรบที่ที่เหล่าผู้กล้ามาประลองฝีมือ บริเวณประกอบพิธีที่ที่เหล่าราชองครักษ์ได้ประดับยศ และบริเวณที่ทหารแห่งไฮรูลจะมารวมตัวกัน ในหน้าสุดท้ายมีแต่อักษรที่เขียนว่า EX มันแปลว่าอะไรกันแน่
โอเคครับผมหมดแล้วครับผม ก็จะเป็นเหมือนกับบอกว่าที่อยู่ของพวก EX Treasure อยู่ที่ไหนบ้างนะครับผม อันนี้เป็นแค่ part แรกนะครับผมยังมีอีกนะ ยังมีสมุดอย่างนี้อีก แล้วก็ต่อไปตรงนี้นะครับผมไม่ค่อยมีอะไรมาก มีพวกกล่องสมบัติเล็กๆน้อยๆ มีอาวุธแค่นิดๆหน่อยๆ ไม่มีอะไรสำคัญมากขนาดนั้นเนาะ แล้วก็ไปตามเส้นทางนี้ครับผมแล้วลองได้เจอกับคุณป้าแน่นอน โอ้โหเฮ้ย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  เกือบหล่นใส่หัวฉันไปแล้วไหมล่ะ ตรงบริเวณนี้จะมี พวกหินอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมน่าจะมีอยู่2ด้านด้านหน้าและด้านหลังบางทีได้ของดีหน่อยอาจจะได้เป็นพวกเพชรกันไปเลยนะลองสังเกตดูนะมันฟังก์ชันมันคล้ายๆกับ guardian ที่พังไปแล้วเนาะคล้ายๆกันเลย แล้วก็อยู่บนโอ้ จะสู้เหรอวัยรุ่นจะสู้เหรอ ไอตัวดำเนี่ย ไอตัวดำเนี่ยจะมีปัญหา เฮ้ยโดนตีแล้ว โอ้เรารอดมาได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> มันไม่ใช่ที่ที่ดีเลยที่จะสู้กันบนหลังม้านะแต่ถามว่ามันเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดแล้วล่ะที่เนี่ยและถ้าเราสู้อยู่บนหลังม้านะครับผมพลังมันจะเพิ่มคูณ2นะครับผมจากที่ปกตินะครับเหมือนมันโหลดเกมใหม่แล้วแม่งพลังมันกลับมาเพิ่มใหม่หมดเลย เฮ้ยโกงอ่ะ เฮ้ย มาช่วยน้องหน่อยเดี๋ยวก่อนน้องถ้ากูจะตายไหมเนี่ยโอ้ย โอเคเราจะตั้งใจสู้ละ โอ้ยมึนหมัดเลยคราวนี้กู เกือบตายไปอีกรอบหนึ่งแล้วไหมล่ะ เสร็จกูแน่จะเป็นอะไร
A few inches later.
และตรงนี้เราก็จะมีศาลอยู่ใกล้ๆนี้ครับผมเราขออนุญาตเปิดศาลก่อนเนาะ โอเคนะผม The Wind Guide You นะครับผมอันนี้ มันไม่ใช่ tutorial อีกแล้วอันนี้เป็นศาลที่ว่าจะท้าทายเราจริงๆเลยว่าให้เรามีวิธีการคิดในการที่จะหาวิธีเอาตัวรอดแล้วพิชิตศาลได้ยังไงนะครับผมไม่มีการบอกไม่มีอะไรทั้งสิ้น แค่เป็นศาลเปล่าๆเลย แล้วแค่ต้องฝ่าไปให้ได้เท่านั้นเอง แต่ตรงนี้ง่ายๆเลยครับผมก็แค่ ปล่อยให้ลมมันพาเราไปอย่างที่ชื่อศาลนะบอกนะครับผม อันนี้เราก็ไปที่ นี่แหละไกลๆเลย และตรงนั้นน่ะผมบอกเลยว่ายากมากเลยที่จะเอากล่องสมบัติตรงนี้มาได้นะเพราะว่ามันต้องแบบ มันต้องกดกระโดดตอนที่อยู่ที่มุมแพลตฟอร์มเนี่ยอยู่ตรงปลายมุมสุดๆเลยแล้วถึงกดกระโดดแล้วกดล่มล่อนออกมานะครับผมเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะลองดูก่อนแต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้เราก็แค่หัวใจเดียวเท่านั้นอึ๊บอึ๊บได้ไหม อันนี้ไม่ได้ ได้เว้ย เฮ้ยปาฏิหาริย์ ทำได้เว้ยโอเค อุปกรณ์เราขึ้นสนิมหมดเลยตอนเนี้ย <laughs> สักวันหนึ่งกูจะได้ ของดีๆมาใช้นะเป็นพวกอาวุธทองนะครับผมอาวุธระดับรอยัล
เฮ้อ อุตส่าห์ได้คุยกับใครสักคนแล้วทั้งที นี่ฉันไปทำอะไรเขาถึงได้เกลียดฉันแบบนี้
ก็ฉันไม่ได้เกลียดอะไรนายเลยนะฉันแค่ฉันต้องรีบฉันต้องไปช่วยเซลดา โอเคเดี๋ยวข้างหน้าตรงนี้นะครับจะมีเป็น tower นะครับผมเหมือนกับที่เราทำในตอน Great Plateau นี้เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปถึงอิมปานะมันเหมือนกับว่าเราเปิด map นะครับผม ชอบอันเนี้ย Throwing Spear อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับพวกอาวุธในตอนนี้ที่เรามีนะครับแต่ว่าเพราะว่าตัวหอกตัวนี้นะครับผม มันมีความยาวมากเลยนะครับผมบนหลังม้ารับรองว่าเราถ้าศัตรูอยู่ในระยะที่ไกลนะครับผมรับรองว่าโดนแน่นอน ไปสัตว์สู้กันบนหลังม้าเนี่ย ยิง โดนชัวร์อุ้ยมาเปิดศึกนี่นี่ตีตีตี สู้บนหลังม้าเนี่ย ตีนี่ตีตี ตีตายเองเร็วเร็วมากเฮ้ยตีตีตีตายตีตีตี โอ้ยผมชอบเสียงนี้มากตึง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  โอ้โหย สู้ฉันไม่ได้ถ้าฉันอยู่บนม้าเนี่ยนี่อันนี้ ตายอีกหนึ่งตัว เอานี้ดีกว่า หัวแตกกันไปเลยทีเดียวเชียวแหละมา <laughs> ทุกครั้งเลยที่เราขโมยอาวุธของศัตรูนะครับผมมันจะทำท่านี้แหละครับ นี่ หวังว่ามันอาวุธที่เราได้มันจะคุ้มนะ เฮ้ย บันไดมีไม่ขึ้นจะไปกระโดดใส่ แท่นมันอีก โอเคเอ้ยเอาของดีอันนี้ก็ของดี ดีกว่าโล่ที่กูมีตอนเนี้ย <laughs> โล่ขึ้นสนิมมาแหม แค่ขึ้นสนิมนิดหน่อยเอง แต่รู้ไหมครับผมโล่ขึ้นสนิมเอาไปทำความสะอาดได้นะเผลอๆได้ของที่ดีมาด้วย หอคอยตรงนั้นนะเดี๋ยวกูจะขึ้นไป เอามึงเองโอเคแล้วเราจะได้ชีคาเซนเซอร์นะครับผมกด L นะครับผมกด L ไปรู้ๆโอเค เฮ้ย อย่าไปขโมยของของน้องสิแหมโอ้โหชักกะละกา
So, you're finally awake.
ผมชอบท่าของพระคู่นี้มากเลย เอ้ย ลงน้ำไป ขอธนูเนี่ยอุตส่าห์ยิงมันมาได้ เอ้ยตายอีกแล้ว ตายน้ำตื้นนะเราเนี่ยไม่ได้ตายน้ำลึกซะด้วย อ้าวห่านเอ้ย ตายอะไรอย่างนี้เนี่ยเอ้ย แหม